ทุเรียนภูเขาไฟจ้าแจ็คโลมือเนี่ย
โอ้ยเหลืองฉุย
เอา ชูชีเลยด่ะดูสิ อืม
โอ้ยเต็มเต็มภูครับ
โอ้ปะตุ๊ตุ๊ตุ้ย
โอ้ยสวยมาก
สวยมากอืม
สุดยอด
อ
โอื้ยดูนี้
มโอ้ ย
ปอด
ทุเรียนภูเขาไฟจ้าพี่น้องจ้ามือนี้สิมาพาค่ะพี่น้องซุกเรียบร้อยแล้วจ้า มาสองหน่วย จุกๆเลยมือนี้ใครอยากกินคะคนสวย
น้องวานอยากกินอะไรคะ
ใช่อ่ะ อยากกินอะไรคะ
ไหนจ้ากล้องไหนจ้า
จ้าสวยก่อนจ้าสวยก่อนเอาผ้าก่อน
อันนี้เก็บก่อนอื
โอ้
ม
<laughs> อ่ะเดี๋ยวแกะหน่อยนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
นั่งดีๆนั่งลง
หน่วยใหญ่แห้ง
เออนั่งดีๆนั่งลง
มีดเข่าค่ะ เราก็ปาดไม่เป็นหรอกนะคะแต่เราก็อยากจะปาด
อื
อืม
ม
มีดกับเข่าแห้งค่ะ
ใช่ละเธอ
เปียก ใช่ค่ะใช่กรีดเบิ้งเฉยๆกรีดเบิ้งเฉยๆ <laughs> จะบอกว่ากรีดแค่นี้เบิ้งหอดเนื้ออะไรเด้เนี่ยถึงเนื้อแล้วเด้นี่นั่นป้าป้าหอดเนื้อแล้ว
บางอะเปลือกบาง
เปลือกบางมากอันนี้เป็นของพันธุ์ภูเขาไฟที่ตั้มไร่สดขายเด้อจ้ะพี่น้องเอา
สนใจก็สั่งได้นะครับ
สนใจสั่งได้เลย หืม เอาออกก่อนนิดนึงเนาะ มือออกละ
อื
นั
ม่
น ได้อยู่อุ้ย
ใส่เนื้อหน่อยว่านิดนึง
เนี่ยเกือบมันถึงมือ
อืม
หืม
ไปแล้วงีบนึง่
นี เอา
นี่ นี่ โอ้ยเหลืองฉุย
เอา ชูชีเลยด่ะดูสิ
โอ้โห อุ้ย
อ่ะให้คุณปู่หน่อย
อุ้ยแบบกำลังดีเลยเอาให้ปู่ชิมก่อนให้ปู่ชิมก่อน
คุณปู่คะ อ่ะให้ปู่เลย ปู่จ๋าของขวัญให้คุณปู่หน่อยลูกได้ไหม
ปู่หน่อย
อ่ะให้ปู่ค่ะอ่ะลูกอ่ะให้คุณปู่หน่อยนะคะ ให้คุณปู่นะอ่ะหนูจับสองอันสิจับสองอันเลยคุณปู่ค่ะทุเรียนค่ะเร็ว
คุณปู่ขา
อยากกินง่ายอยากกินเอง
เดี๋ยวปู่ชิมมึงด้วยนี่ถอดเสื้อ
อ่ะ <laughs> ถอดเสื้อโซ่
ปู่เป็นหยัง
ไปไหนปู่
แบบว่า หวาน
หวานเนาะ
กินจนเอียนล่ะคนนี้ก็ได้
ต่อไป
ลูกหนึ่งเนี่ยเมื่อกี้ภูหนึ่งไว้แล้วนะเอา
ใช่ อืม
โอ้เต็มเต็มภูครับ
โอ้ปะตุ๊ตุ๊ตุ้ย
เบื้องซ้ำนา
ว้าว อุ้ย
โอ้ยสวยมาก
สวยมากอืม
สุดยอด
สวยมากเลย
ลูกนี้กี่โลเนี่ย
ลูกนี้ประมาณสี่กิโลกว่า
โอ้สุดยอด
สี่กิโลจุดห้าค่ะสี่โลห้า
ดูด้วยเดี๋ยวเมื่อเมื่อกี้น่าจะเดี๋ยวจะชั่งให้ดูเลยเนาะว่าได้เท่าไหร่เดี๋ยวแกะง่ายเลยทุเรียนมัน
ตอนนี้ แกะง่ายแกะง่าย
พอแกะเป็นแล้วก็แกะง่าย
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวปาดออกกันเด้อ เพราะได้ปาดหน่วยแรกผ่านไป หน่วยที่สองผ่านไปหน่วยที่สามหน่วยที่สี่ก็ง่ายๆ
นี่
ดูลูกนี้
เปลือกบาง
เปลือกบางค่ะพี่น้องนี่ โอ้ย เอา เอาของขวัญคะเอาถ้าจะชิมหนูจะชิมเอาเพิ่นมากินแห้ง
อื
อ
ม โอื้ยภูนี้
มโอ้ ย
คู่นี้
ปอด
อะไรอะไรอะไรอยู่ที่มือเลือดอยู่มือตัวเองเลือดไงนะ
เลือดเลือดหรือเปล่า
อุ้ย เอา
ยอด
สุดยอดอ่ะเออ หนึ่งสองสาม สวัสดีค่ะวันนี้พบกับตั้มมี่ Channel ค่ะพี่น้องวันนี้ตั้มกับน้องของขวัญจะพาสุผูสุขมากิน ทุเรียนภูเขาไฟจ้า จักโลมือเนี่ย ประมาณจักเกือบหกกิโลจุกๆเลยจ้ะพี่น้องเฉพาะเนื้อเด้อค่ะเด้อนี่เกือบหกกิโลอยู่เด้อนี่อุ้ย อันนี้บักกูดจ้ะลูก <laughs> วางไว้เนี่ยมันจะเปรี้ยวนะวางไว้ก่อนเอามากินใครจะกินคะ มาเร็วใครจะกิน ไม่บีบไม่บีบอ่ะหนูก็วางตรงนี้นะโอเควางตรงนี้นะคะโอเควางเลยอ่ะบีบตรงนี้บีบตรงนี้วางตรงนี้หนูจะเอาตรงไหนชี้เลย โอเคอ่ะเช็ดมือเช็ดมือก่อนมาให้น้าออนกินด้วย
ให้กินด้วยสิคะ
อ่ะให้น้าออนกินได้ไหม โอเคอ่ะ
ให้กินได้ไหมคะ
โอเคค่ะนะ น้าออนกินด้วย
ให้กินด้วยสิกินหมดไหมน่ะ
จัดเลยเบิ้ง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 ผู้บอกไงนึงเอา
โอ้โหเป็นไง มาเปิด
เบิ้งเสียให้พี่น้องเบิ้ง เบิ้งค่ะพี่น้อง
โอ้ใหญ่มากเลย
ภูเขาไฟ
เอาเพื่อนได้ใหญ่
ข้าเจ้าขายอันนี้นี่ถ้าข้าเจ้าขายปกติเนี่ยเฉพาะเนื้อนี่ผู้นี่เนี่ยจะประมาณห้าร้อยกว่าบาทเนาะ
เดี๋ยวเพราะว่ามันอ่ะเนาะ
อืมเบิ้งค่ะพี่น้องค่ะ
มันมันผู้ใหญ่
สิกรีดให้เบิ้ง อืมใช่ละ อืมเอาเอาเฮีย
อืมเนี่ยตก
มันคือเฮียงสิเอาเบิ้ง
อร่อยไหมคะ
โอ้ย แกเต็มที่เลยค่ะพี่น้องบอกทุเรียน อ่ะกินอะไรดีกว่า อร่อยไหมคะลูก
อร่อยไหมคะอู้เต็มปากเลยือ่ะ
อ มเอาตัวนี้ไหมอืมตัวนี้มันจะได้นี่ แกะง่ายอืม แซ่บ
เม็ดหน่อยเนาะ
อืม ผู้ใดสนใจสั่งไหนได้ค่ะ อืม อืมอ่ะ ไม่ว่ามันหมักค่ะแล้วก็แบบ
มันหอมเนาะ
อืม
อร่อยไหมคะ เคี้ยวลูกเคี้ยว
อืม
ยำอะไรบ่ เอายำอะไร
อืมน้ำอะไรอ่ะน้ำกิน อืม เนื้อไก่ฉีก แซ่บแห้ง อืม
โอ้ยบอกสิข่อยกินผู้เดียวข่อยอิ่มไปเลย
หวานจ่วยๆ
อันนี้ก็ใหญ่ใหญ่มาก อันนี้ประมาณสองประมาณอันนี้ประมาณสองขีดเนาะ ตัวนี้
ไผว่าสองขีด แค่ขีดเดียวนี่นี่ที่ที่บิ๊กนี่
หนักเด้ อันนี้ห้าห้าขีดบ่
อันอันนี้นี่เครื่องเครื่องโล่นี่
อืม
พูดนี่เครื่องโล่ อืม อืมเอาหมดแมงวัน
มือปีศาจ
มือปีศาจ พี่น้องถามอยู่สู่คลิปด้วยแต่ว่าบิ๊กแล้วไปใส่บิ๊กแล้วเสริมจมูกจ้ะพี่น้อง
กินไม่ได้หลาย
กินยังบ้านใดค่ะ อืมอร่อยไหมคะของขวัญ อืมได้ไหมแซ่บอยู่บ่
ๆอร่อยไหมคะ
ให้แม่กินให้มาลูกมา
กินให้น้องนะ กินให้น้องย้ำแน่
นี่
เอากินให้น้องอู้ยเม็ด
นี่ว้ายโชว์หน่อยแล้วโชว์หน่อยโชว์หน่อย
โชว์โชว์ไหน
กินเลย
ไหนโชว์โชว์ท่านผู้ชมหน่อยค่ะ
หืม อะไรนะคะ
ไอ้เรื่อง
พอดีแค่นี้
พอดีกินพอดีกินเลย
หวานมากเนาะ
อืม พอดีกินเลยอร่อยไหมคะลูกไหนแม่แกะแจะเอาในมันออกให้เอาในออกให้
แกะแกะแกะเม็ดให้น้องเออ
อืม
เบิ่งพี่น้องจ๋า เม็ด
เม็ดหน่อยหน่อย เอามาค่ะ โอเค นี่อ่ะโอเค นี่โอเคค่ะโอ้แว
อร่อยอ่ะขอกินหน่อย
เออ
ร้านนี้ที่ใหญ่อะตัว
เอาเลย
จัดเลยตัวอร่อย
เอาเลย
เออ
อิ่มแล้วค่ะ
เดี๋ยวปลูกนิดหน่อย
อ่า
ไอ้ปูกินน้ำแน่
โอ้กินไม่หมดหรอก
โอ้ยกินเบิดกับกินข้าวบ่ได้เลยล่ะจ้า ถ้าจะขนาดนี้
อืม
ช่วยช่วยหน่อยยัง
จู่อยู่อ่ะในห้อง
คอยหาบ่เห็นน้องกันมาบ้าน บ่คิดว่า
อยู่ห้องโต๊ะนี่เบกนี่จู่อยู่หมองขางไมโครเวฟอ๋อแม่กินเหรอให้แม่แม่กินเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> พี่บินไปไหน อ๋อเจอมีนไหมล่ะ พี่บินไปไหนคะพี่ขวัญ พี่ขวัญจ๋าพี่บินไปไหนลูก หืม
พี่บินไปไหนคะ
พี่ไปไหน ไปไปไปอยู่กับพี่สายฟ้าเหรอ
ไปกับคุณย่า
ไปคุณย่า ติดบินไปอยู่กับคุณย่าค่ะพี่น้อง ประมาณ
มามันอยากไปอ่ะ
เพื่อนอยากไป <laughs> เพื่อนบอกว่าแม่
ก็เลยถามว่าเอาหนูไม่ไปโรงเรียนเหรอคะไม่ค่ะ แล้วแล้วเราอะ
<laughs>
งั้นกิจกรรม
เราก็เลยบอกว่าไปลูกหลาไปโหลดลูก วัยนี่มันเป็นวัยที่แบบว่า
อิ่มแล้วล่ะคะ อิ่มแล้วค่ะ
วัยวัยเล่นเนาะพี่น้อง
เบื้องในของขวัญเกหนึ่งบ่หมดเลย
ไม่เน้นเรียนค่ะเน้นกิจกรรมมาซะบอกลูก
อันนี้ยังยาวครึ่งกิโลอ่ะ
นี่ใช่ไหมอันเดียวครึ่งกิโลเนาะ
โอ้ยกินมาอิ่มหรอ
อันนี้อันเดียวพี่น้องค่ะครึ่งกิโล เบิ่ง
ใหญ่แห้งจ้ะ
ใหญ่เท่าหน้า
ปล่อยออก
เฉพาะเนื้อ เฉพาะเนื้อ
เอาบ้างเอาบ้างอุ้ย
อู้หูยอู้หูเบิ่งเบิ่งอึปะตู้
เนี่ย โอ้ใหญ่มาก
วู้ โอ้ใหญ่แห้ง เบิ่งพี่น้อง
นั่นก็หนาไม่ค่ะอีก
ใหญ่ครับ
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหมบิ๊ก
อร่อยไหม จะว่าหวานบอก คอเลี่ยน
ไม่กินนานไง
อืมไม่กินมัน
คอ คอหวาน หวานมาก เชื่อว่าข้อยกินไปหลายข้อยกินเห็นบ่กินได้คู่หนึ่ง
กินไม่ได้เยอะเหมือนกัน
กินไม่ได้เยอะเหมือนกัน
แต่ถ้าอยากกินนี่ก็
ก็หมด
กินเอาว่าสองภู
บอยอันตอนอันตอนตอนที่เจ้าแช่ช่องแข็งไว้น่ะกินมันมากินมันก็เหมือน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 กับไอติมเลยเนาะ
จริงๆมันต้องกินเย็นๆด้วย
หืม
น้องจะลงเอาน้องลงหน่อย
จีบลงเราบ่ดูละ
เอื้อมหน่อย
มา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  อิ่มแล้วเตี้ย
อืม
ไปทำ
เจ้าของก็ยังอิ่มหรอเนาะคิดว่ายังเจ้าของขวัญ
มามา อืม <laughs> ลูกบอกไปแล้วมาแม่งามา แม่ยังไม่อิ่มจ้าลูก
อิ่ม พออิ่ม <laughs> เจ้าคือกินได้หลายแท้
ฟ้องมา
ลูกผ่าครึ่งอันนี้หน่อย
ได้ค่ะ
อืมเดี๋ยวจะผ่าผ่าให้ดูหน่อยไม่กินก็ผ่าหน่อย
พี่หนังว่า
ตั้มมี่อันนี้มันมันเจ้ากินเบิดเลยบ่
ตัมมี่อย่ากินหลายๆเด้อ อ้วนละเด้อว่ามา ย่อมอ้วนย่อนหนาทุเรียนนี่แหละค่ะพี่น้องหนาเดียวเท่านั้น
แม่น ผ่าดูสิ
เดี๋ยวจังหน่อยมันกะลาดละ
เมื่อนี้แหละเบิดเบิดเบิดเดือนนี้เบิดแล้ว
เบิดมันแล้วอืมเบิดละ
ไหนไหนดูสิลุ้นลุ้นลุ้น
ยูยูยู อุ้ยไหนเม็ดอยู่ไหน
อุ้ยไหนไหนเม็ดมันอยู่ไหนอุ้ย พี่น้องจ๋านี่น้อยเดียว
เม็ดอยู่ไหน
ขอ
อ่ะปะ
เอาครึ่งหนึ่ง
กินเลย
อ่ะเด้อ
กินเลย
นี่เขาเอาตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยให้คุณปูหน่อย
พอแล้วอิ่มแล้ว
เอาให้ปูได้จิละเออนี่
นี่ให้ปูแล้วปูให้ปูแล้วเปียงเนี่ยแหละเนี่ย
ให้ปูนะ
ให้ปู
โอ้ยก็ก็ก็กินแล้ว
แล้วกินแล้ววังหัน
อ่าขออิ่ม
เปิดก่อนด้วย
อืม
อืม ปูแล้วกินครับปูเฮ็ดเยอะเขา
ส่วนมากค่ะพี่น้อง
ผู้เฒ่ามันกับเขา
ผู้เฒ่าเพิ่นสิมากินกับข้าว
แม่นจ้ะเพราะว่ามันหวานหวานแบบ บ่แม่นหวานแบบอันนั้นนะหวานแบบมันเป็นคือครีมเนาะ
มันเป็นเนื้อครีมนะ
หวานหวาน มันบ่แม่นหวานแบบหื้นแบบขมน่ะนะจ้ะ
อืม อันนี้สุกพอดีทาน
แต่ว่าสำหรับผู้เฒ่าซ้ำๆนี่แต่สำหรับแบบพวกวัยรุ่นเขาจะบอกว่า มันมันนั่นเกินไปเนาะมันสุกเกินไป
อืมเอา
เฮ้ยไม่อยากบอกว่าพุ่งไง
กรอบพอดี กรอบนอกนุ่มใน
ผู้ลางคนเขาบ่มักเขาก็บอกว่ามันเละเกินไปแต่ว่าข้อยก็ว่าส่ำนี้มันพอดี
มันรักไก่ดีเลยเนี่ย
แม่นแต่ก็ถ้ามันแข็งกว่านี้เขาก็จะบอกว่ามันไม่สุก <laughs> แต่ว่าแค่นี้พอดีกินแซ่บบ่
แบบ
มันแต่แซ่บอยู่ดอก เอาคนละครึ่ง เพราะว่ากินไม่หมด
น้ำมันยังฝอยค่ะ
น้องนางฝอยเจ้ากินบ่ได้เนาะกินได้ส่ำนั้นล่ะ อะไรคะ
อืม
เอามา
ปอบ อืมนี่จานเนี่ยพูดนี่เป็นเนื้อไก่ฉีกนะคะพี่น้อง
มันเป็นเมือกปีศาจไหม
อืม สุดยอด อืมเมืองแมงวันแหมมากคักเนาะจะข้างเขา เห็ดทุกวีทางทั้งบักกูดทั้งอันนั้นนู่นนี่นั่นกับมาคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะแมงวันเนาะเอาเบิ่งเด้อ หืม หืมอิ่มหรอ
อิ่มเนาะ
อิ่มหรอ
บ่อิ่มเจ้าจังได๋เจ้าเบิ่งเจ้ากินมาน่ะ
อืม อืมหน่อยเอง
อืมแบบหลาย
จ้างกินห้าพันยังไม่กินเลยดูเลย
อืม เบิ่ง
โอเค
อิ่มแล้วค่ะพี่น้อง
เอาไปเป็นอืมถ้าเราสดมา
อืม
เอาทิชชู่หน่อยค่ะ
โอ้ยเบิ่งแหน่เอาแม่งว่านะ
ว่าอะไรกันมา
พี่น้องจ้า มื้อนี้ตั้มกะเอาแบบกินทุเรียนกับน้องกับนุงนะคะพี่น้องกับลูกสาวนำเนาะริบบิ้นเพิ่นไปอยู่กาฬสินธุ์กับป้าเบียนะคะเพิ่นอยากไปเล่นอยู่ทางพุ่นเดี๋ยวประมาณสี่เดือนก็สิไปรับเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเป็นว่ามื้อนี้คลิปนี้จ้ะพี่น้องจ้าตั้มกับน้องสาวค่ะขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อกราบขอโทษขออภัยในการกินหมู่ม่ามการกินบ่สุภาพนำเด้อจ้ะพี่น้องจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า